ชวบแพ้สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆยามเย็นนะ วันนี้บอกเลยมีนางฟ้าเข้าบ้านนะครับเอามาฝากกันบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆคันนี้
ครับพี่
ครับอยู่น้องนิว
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องนิวด้วยสถานที่ตั้งไหนครับ
อยู่ถนนเลียบพิเศษครับเราสี่ศูนย์หกมันเป็นสองใกล้ๆกัน
วันนี้นะเพื่อนๆนะนะครับ เรามีเป็นมิตซูบิชินะครับปาเจโร่เพื่อนๆปี สองพันสิบสี่ ออโต้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะ รถเดิมสีเดิมเล่มเดิมกุญแจแท้สองชุดจากศูนย์เลย รถสวยมากๆ ดูทะเบียนซะก่อน สามกก เห็นไหมเพื่อน เห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างสวยเลยนะครับคันนี้เนี่ยผมขับมาเองเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ รถบ้านเดิมๆเจ้าของใช้เองเลยนะครับ คันนี้สวยจริงๆครับ แล้วก็เป็น สามจุดศูนย์ Mivec นะเพื่อนๆนะ รถสวยมากๆนะครับ เป็นเบนซินออโต้นะครับแล้วก็ติด แอล พี จี มาด้วย สอง ระบบเลยนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ ทั้งน้ำมันทั้ง แอล พี จี เนี่ยใช้แบบ แบบไม่มีสะดุดนะฮะ สับไปสับมานี่คือเครื่องนี่นิ่งมากๆคันนี้นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างคืออะไรนะเพื่อนๆยางครับ น้องนิวดูปียางให้พี่นิดนึง ปีนี่คือไม่ใช่ปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะเพื่อนๆนะ ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ เจ้าของแกบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาประมาณเดือนที่แล้วอะฮะ มีประกันอยู่ที่ B-Quik ด้วยนะครับน้องนิวชี้พี่ดูนิดนึงฮะ
สัปดาห์ที่ห้า
ปี สองพันยี่สิบห้า โช้คอัพช่วงล่างทุกอย่างผมบอกว่าสมบูรณ์อย่างมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูภายในครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับ แผงประตูสวยสะอาดนะครับ เส้นคิ้วโครเมียมก็ยังสวยอยู่นะครับ กระจกข้างไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าแล้วพับข้างไฟฟ้าด้วย แล้วก็เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับผมอ่ะขอฟังเสียงสักนิดนึง อ่ากุญแจไปไหนอ่ะ
อยู่พี่
อ่าอยู่พี่ <laughs> ขอโทษทีอะไรไหนก็ถือไปละกุญแจรีโมทสองชุดนะครับ บอกเลยว่าเสียงนี่บอกนุ่มนวลมากๆ รถติดชึ่งแล้วลืมบอกไปเพื่อนๆ อีกอย่างที่ลืมพูดคืออะไรนะไหมฮะ ไมล์แสนโลเพื่อนๆนะครับเศษเศษนิดเดียว พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับนะครับ แล้วฝั่งนี้สามารถปรับ volume ได้นะครับ โอ้โห ดูเครื่องเสียง อือหือ บอกเลยว่าสุดยอดนะฮะ เบาะไฟฟ้าปรับได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ พวงมาลัยสวยสะอาดนะครับเพื่อนๆนะ คอนโซลกลางก็เรียบร้อยมากๆ มีกล้องหน้าให้ด้วย กล้องหลังให้ด้วยครบเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน ก็ไปดูฝั่งนู้นนะเพื่อนๆนะ ดูไฟนะครับ ดูความสวยงามนะครับ แล้วก็แหลกหลังคาซ้ายขวานะครับ แล้วก็ปีกสปอยเลอร์ยังสวยงามหมดเลยนะครับ คิ้วกระจกพวกนี้นะครับ หลังรางน้ำนี่เดิมจริง แผงข้างประตูสะอาดมากนะครับ นี่ฮะ ซอกมุมนี่เดิมนะครับเนี่ยครับ ป้ายแดงกับเพื่อนๆนะครับ เอ บี เอส Airbag คู่ด้วยนะครับ จอเป็น Android นะฮะ เครื่องเสียงดีด้วยนะครับ น้องนิวปรับเสียงลงไปเพียงไฟนิดนึงได้ไหม เสียงเพลงเพื่อนๆดูดิครับ โอเคต้องนิ้วเบาเลยฮะ เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับยุงอีกแล้ว ทำไมกล้องเราชัดขนาดนี้ นี่ครับ ปรับหลังได้หน้าได้เรียบร้อยไหมฮะสนุกไหม ก็น่าจะได้อยู่นะ นี่ครับ โอ้โหช่องเก็บของ
พี่พีครับพี่
ว่า
อย่าเพิ่งไปครับพี่
ทำไมครับ
ลืมบอกไปคันนี้มี paddle shift ด้วยครับพี่
ตัวนี้มีไว้ทำอะไรครับน้องนิวอ๋อเวลาขับจากออโต้ผลักมาเป็น manual ได้นะครับแล้วก็ตบแบบเป็นเกียร์หนึ่งสองสามสี่นะครับเพื่ออรรถรสในการขับขี่ด้วยสุดยอดเลยน้องนิวมาสองแถวกัน
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แถวที่สองก็สวยนะฮะเนี่ยครับ โอ้โหใช้งานยังไงครับเนี่ย สวยจนแบบ ลืมหยุดหายใจปะเนี่ย เบาะหนังเนี่ยสะอาดหมดเลยนะครับพนักแขน นะครับอันนี้แถวหนึ่งแถวสองนะครับอันนี้พับเบาะได้ไหม
ได้ครับพี่
อันนี้ Amazing มากน้องนิวเวลาเราพับเบาะตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะ เบาะเนี่ยจะกระดกขึ้นมาเองโดยออโต้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวคอยดูนะพอเราเปิดปุ๊บนะฮะอยากจะให้แถวที่สามขึ้นเนี่ยพอเรากดเกือบเกือบสุดเนี่ยนะฮะเนี่ยครับกรอนเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นไปเองเลยโดยออโต้นะครับดูพื้นสะอาดไหมเพื่อนแล้วสามารถเข้าไปนั่งที่แถวที่สามได้นะครับบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับเปิดท้ายพี่ดูนิดนึง รถแบบ น่าใช้จริงๆเพื่อนๆแล้วเงียบมากรถแบบ
นี่สตาร์ทอยู่นะพี่
นึกนึกว่าไฮบริดนะ ดูความเดิมเลยครับ นี่ฮะสวยงามนะฮะผ่าถาดเถิดก็ดูดีไปหมดเลยนะฮะ โอ้โหน้องนิวดูดิ เพื่อนๆดูความเดิมเขาเนี่ยฮะคือได้แงะได้แกะได้อะไรหรือเปล่าบ้างดีกว่านะ จริงๆนะฮะเบาะก็พับได้อีกนะครับดึงขึ้นนะฮะแล้วก็พับลง
กับตัวนี้
แล้วก็ยก ด้านล่างแล้วก็กระดกขึ้นอีกเบาะด้านหลังเนี่ยนะครับพอดึงปุ๊บเนี่ยข้างหน้าก็จะขึ้นน้องนิวเนี่ยครับแล้วก็ดึงชิ้นนี้ก่อนนะครับปุ๊บ เนี่ยแล้วเบาะหน้าก็จะกระดกขึ้นนี่เห็นไหมครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ดึงด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับปุ๊บลงมาอย่างนี้ฝั่งนู้นซ้ายขวาปุ๊บนะครับอ่าลงไปพร้อมกัน
โอ้
เนี่ยครับเพื่อนๆ โอ้โหได้เพิ่มพื้นที่ เก็บของได้อย่าง อลังการงานสร้าง จริงๆเลยนะจ๊ะที่รัก ปะห้องเครื่องกันสุดคุ้มจริงๆ นะฮะคันนี้ขับดีมากๆผมเทสมาแล้วครับคันนี้ ภาษีนะ สองห้าหกเก้าเพื่อนๆ ใช้กันยาวๆนะฮะ โอ้ดูเดิมบางจริงนะฮะไฟหน้านะครับแล้วก็สปอตไลท์เนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะสวยๆเลย ห้องเครื่องที่ผมบอกเลยอย่างกับป้ายแดงนะครับดูสติกเกอร์นะฮะดูคานหน้า ดูหม้อน้ำนะครับ ดูความเดิมความสะอาดแบบ ใช้ยังไงครับเนี่ย วี หก ครับ Mivec ของเรานะจ๊ะดูซะก่อน สะอาดนะครับแต้มสีโรงงานทุกอย่างเนี่ยฮะ Lpg เนี่ยอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ เนี่ยฮะสวยงามนะติดมาอย่างดีนะครับฝากระโปรงเนี่ย เดิมบางนางบวชโอ้โหน้องนิว คันนี้อ่ะเดี๋ยวขับไปแล้วเนี่ยวนกลับมารับพี่หน่อยได้ไหมอยากจะนั่งสักรอบหนึ่งคันนี้บอกเลยว่านิ่มจริงนะครับเดี๋ยวไปดูนั่งภายในกันว่ามันจะนิ่มนวลแค่ไหนนะ เพื่อนๆนะสวยจริงๆนะน้องนิวขับ นะครับโชว์ให้ดูสักรอบก่อนนะครับ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้าเพื่อนๆ Mitsubishi นะฮะปาเจโร่ปีสองพันสิบสี่นะครับ ออโต้นะนะครับ สองระบบด้วยนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันเลยฮะวิ่งถึงไหนถึงกันครับเพื่อนๆนะครับผมขับมาแล้วคันนี้นิ่มจริงนะครับแล้วขับดีมากๆเลยนะฮะ หนึ่งในร้อยครับกล้าการันตีเลยคันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูขากลับกันเดี๋ยวมานั่งพร้อมกันมาแล้วจ้ะ โบกหน่อย ตุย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  ไปด้วย มาดูซิว่าความ เรียบหรูดูนิ่มนวลของปาเจโร่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
นี่ขึ้นรถมา รู้เพลงมากเลย
จริงอะฮะ
รู้เพลงพี่
เพลงอะไรอ่ะ เฮ้ยนิวไม่ได้พี่วัยรุ่น
รู้รู้เพลงเลยนะดูดิ
ดูดิเพื่อนๆดูความเรียบร้อยอ่ะไปสักหนึ่งรอบ เอ บี เอส Airbag โอ้โหภายในดำ เรียบหรูมากเพื่อนๆแล้วขับอย่างดีนะครับเนินไม่ต้องเบรกนะน้องนิวลุยเลย ช่วงล่างดีมากนะ เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังเพาเพอไม่มีดังเบรกเบิกไม่มีอ้อแออูอีกึกกัก ไม่มีสักนิดเดียว โอ้โหเห็นพี่เจมส์นี่ ไม่อาจเปลี่ยนใจเหรอ
ใช่
โอ้สมัยนั้นนี่ดังมากนะ สวยอะนะครับ ดูตาเร่งเลยเพื่อนๆ ดีจริงๆนะครับเงียบมากๆนะ ดูด้านหลังก็กว้างขวางนะครับ ผ่านหลังเต็นท์มาแล้วนะครับ โอ้โหถือว่าเนียบนวล คุ้มค่า คุ้มราคาจริงๆนะครับขับรถเป็นไงบ้างฟิลได้ไหม
นุ่มมากเลย
ได้อยู่เนอะอ่ะโอเคจอดนะครับผม เป็นหนึ่งรอบที่ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคา
บอกราคา เอฟ ซี ได้ไหมพี่
ราคาที่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะเท่าไหร่ดี หนึ่งพันเนาะ
ใช่พี่
จะไฟแนนซ์เต็ม
ได้
นะครับมือแรกป้ายแดงด้วยอ่ะขอบคุณน้องนิว มากๆนะครับ ราคานี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเพื่อนๆ โอ้โห สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทพอเพื่อนๆกับ Mitsu Pajero ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ออโต้นะมือเดียวป้ายแดงกุญแจแท้สองชุดนะ นะครับแล้วก็ยางใหม่สี่เส้นบีควิกนะฮะเฉพาะของแถมอย่างเดียวที่ติดรถมานี่ก็ สุดคุ้มแล้วนะฮะราคานี้ต้องรีบแล้วนะครับออกรถแค่ หนึ่งพัน นะครับรถสวยๆดีๆแบบนี้หายากมากๆนะครับเครื่องนิ่งเงียบสุดๆคันนี้ พี พี test มาเองกับมือเลยนะฮะอ่ะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับติดตามช่อง พี พี รถคาทู Channel นะในช่อง YouTube นะครับผมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเรานะครับนะครับเราจะได้นำรถสวยๆดีๆถูกแนวมาฝาก เอฟ ซี กันนะครับเอมิซิตี้คันหนึ่งนะปี สองพันสิบสี่ นะครับคันนี้ก็สวยมากๆแสนกว่าบาทเพื่อนๆรอติดตามชมเลยนะจ๊ะนะครับกดติดตามกันมากๆขอบคุณครับ